สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่ร้านส้มตำหลังสวนนะครับ อยู่แถวแถวบางปูนะ จะว่าจะมาหาอะไรกินซะหน่อยนะฮะก็จะมารีวิวร้านให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อใครสนใจที่จะมานั่งกินนะ เดี๋ยวดูป้ายเมนูหน้าร้านนะครับ มีอันนี้อะไรอ่ะมีเป็นหมูกรอบอ่ะ น่ากิน แล้วก็ข้างบนเป็นไข่ดาวเอ้ยข้างบนเป็นไข่ต้ม ไปเดี๋ยวไปดูในร้านกันนะครับ ก็มีจุดให้ถ่ายรูปด้วย ตรงนี้ เข้ามาข้างในก็เป็น ห้องแอร์นะครับ ดูเมนูสิ เอาอะไร สั่งเลย แต่ว่าที่หน้าร้านเรามีไอเนี่ย ที่เขา เป็นตัวนี้
เอาเขาให้ติ๊กใส่จำนวนตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ตำหลวงพระบางหมูกรอบนี่เขาว่า
ถ้าเอาไก่
มีหมูกรอบแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าเป็นใส่น้ำกะปิแทน แล้วอันนี้เป็นเส้นส้มตำจะเป็นเส้นบางๆ เดี๋ยวเราสั่งลองชิมกัน
อะไรก็ดูของ
อัญญากินอะไร
มาดูอีกทีนะครับ เมนูเนาะ โอ้เมนูผัดผักนี่ก็น่าจะอร่อยนะ ผัดผักแครอท ผัดผัก เคลคอหมูย่าง นี่เมนูยำก็มี เราสั่งยำมาม่าคอหมูย่างไป อ๋อตำข้าวโพดไข่เค็ม รายการอันนี้ก็น่ากิน ตำหลวงพระบางหมูกรอบ เมนูต้องแซ่บ
แม่คะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซอส เป็นเนื้อ
อันนี้เมนูน้ำนะครับ
เป็นนักกินสดมาก
อ่ะไปสั่งแล้ว เดี๋ยวรอของเข้ามา เมนูมาแล้วนะครับ อันนี้คอหมูย่างของเรานะครับ อันนี้เป็นส้มตำหลวงพระบาง อันนี้เป็นย
ของหนู
ำมาม่าคอหมูย่างนะครับ เดี๋ยวดูส้มตำหลวงพระบาง เล็กอร่อยไหม ซิ
เอาเขาไม่ได้เอาน้ำมาให้เราเหรอ
ไหนนั่นไงเอาไปไหนแล้ว อันนี้ เป็นเส้นมะละกอฝานบาง
ครับครับของอะไรอยู่นี่ครับ
ๆรสชาติกำลังดีครับ ไม่เผ็ด จนเกินไป อันนี้มะเขือกับมะละกอ นี่ดูผัก ผักเขาทำใส่ตัวนี้น่ารักดีนะฮะ
ตัวไหม
น่ารักตะมุตะมินะ
แต่ว่าตัวมันไหลเด้งมาก
นี่ คอหมูย่างอร่อยครับ
ยา ที่มือ
เป็นคอหมูย่าง น่าจะคอหมูย่างแท้เลย
นี่นี่นี่
นิ่ม
ค่ะโอ้โห
อืม กัดเลยเออ อ่ะ
เอ้ยเขียวใส่
น้ำจิ้มก็กำลังดีครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่สุดๆเลยครับ
เองก็กินตรงนี้
อันนี้ยำมาม่า เดี๋ยวชิมดูก่อนเขาใส่เครื่องมาม่าหรือเปล่า ลากมาเลย เขาใส่เครื่องมาม่าด้วย อร่อยอยู่ อันนี้เป็นต้มยำกระดูกอ่อนนะครับ ตักนี่ รสชาติเมื่อกี้ชิมแล้วก็ข้นแซ่บดี นี่นะครับ เนื้อกระดูกอ่อน นุ่ม ตอนนี้ก็กินกันเกือบหมดแล้วนะครับ รสชาติอร่อยครับ อ้าว มาแล้วนะครับ น้ำมาแล้ว เกือบหมดนะครับ มาก่อน อ้าว ก็อิ่มกันไปแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบลานนะครับ เห็นว่า มีที่ถ่ายรูปด้วย นี่เป็นลานอะไรต้นพวกทะเลทรายเนาะ ต้นกระบองเพชร โอ้ นี่ทางไปห้องน้ำนะ
ตรงนี้แล้ว
สงสัยผักที่เรากินก็ตรงนี้แหละ นี่นะฮะ ผักที่เรากิน มีรอยเด็ดนี่ ใบสะระแหน่ มีรอยเด็ดด้วย อันนี้ผักที่ผักปลูกโดยไม่ใช้ดินเนาะ นี่ต้นอ่อนผักบุ้งที่เรากิน นี่ยอดอะไรนะที่อยู่ตรง อะไรอะ คอหมูย่างเราอะ นี่ก็เป็นซุ้มนะ ซุ้มให้ถ่ายดอกไม้ด้วย เดี๋ยวดูเด็กๆแต่ดีถ้ามีแบบ อะไรนะอ๋อถั่วฝักยาว นี่เขาจะทำเป็นซุ้มข้างบนเป็นถั่วฝักยาวแน่เลยกำลังขึ้น โอ้นี่เป็นต้นทานตะวัน ดอกอะไรอ่ะ นี่ดอกไม้อะไรอ่ะ Flower Dog Garden ก็เป็นสวนดอกไม้เนาะอันนั้นน่าจะเป็นเรือนเพาะชำ นี่ก็เป็นดอกไม้สีขาว โอ้นี่ก็สวย ตรงนี้ก็ดีนะฮะ พอดีเขามีร่มให้ด้วย นี่ รั้วสังกะสีก็ทาเป็นสีเป็นสีต่างๆเนาะ ก็ต้นไม้นี่เขาก็ไม่ได้เอาลงดินนะครับ เขาก็ใส่เป็นถุงเพาะนะ แล้วก็มาวาง แต่ว่าต้นสี ม่วงนี้ลงดินนะฮะ อันนี้ข้างหลังร้านนะ นี่ก็น่าจะเป็นโรงเพาะ อีกชุดหนึ่ง ไหนอเล็กไปไหน ก็มีที่ถ่ายรูปเซลฟี่เยอะเลยนะครับ ตรงนี้ ก็มาเย็นๆหน่อยก็ดีนะฮะ แดดจะได้เบาๆนิดนึง ก็คลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หาก ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ